ป๊าด บักเผ็ด สุกอีกแล้วทุกคนเอ้ย สวัสดีจ้าทุกคน มาเก็บพริกไปทำกับข้าวก่อน วันนี้ก็สายนิดนึงเลยเนาะ ช่างมันเถอะ เพราะว่าเราต้องไปส่งเด็กน้อยนักเรียนก่อนเนาะ โอ้ย เสียงรถกระดังแท้เนาะ กับข้าวเช้าก็ง่ายๆ เด็กน้อยนักเรียน ตอนนี้ก็กับข้าวผู้ใหญ่ก็มาเก็บพริก เก็บพริกแล้วเดี๋ยวจะเลาะไปเก็บมะเขือ ไปทำกับข้าว ทำอะไรกิน แจะ เขาเรียกอะไรนะ ซุปบ่ ซุปบักเขือ
ซุปบักเผ็ด ซุปบักเผ็ดบ่
ซุปบักเผ็ดละมั้ง เก็บบักเผ็ดก่อนนั่นแหละ ซุปบักแข้ง บักเขือพวงเฮานั่นแหละ อ่ะ เก็บเข้าไป ต้องใช้พริกอันนี้แหละทุกคน เอา กระดกกระดก เอาหล่น เอาหล่น ร่วงจอย พริกอันนี้มันหอม มันแซ่บ ก็ใส่อันนี้แหละ เอาอันนี้แหละ ดีนะเขามีให้กินออกเรื่อยๆ เลยทุกคน เออ 2 4 6 8 10 พอละมั้ง มันสิเผ็ดโพดเนาะ เนียนบักเขือเด้ ไม่ใช่เนียนบักเผ็ด ไป เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะเขือพวง จัก ไม่เอาหลายดอก มะเขือพวงก็ได้ กินสองคน เอาหลายก็กินไม่หมด เสียดาย ไป ไปดูนะ มะเขือพวงเรา รกแท้ๆ ป่า ผักก็ได้ พี่นะทุกคน ที่เอาเพาะอย่างงี้เอง โรยอย่างงี้ มันก็ไม่ขึ้น เพราะว่าอะไร มดมันขนไปกินหมด ทีนี้เขาก็มาลูดใส่ใส่ใส่ ขึ้นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละทุกคน ของเราเยอะแยะนี่ เดี๋ยวมันก็ออกเรื่อยๆ เนาะ อันนี้มันมีบ่ดอก แล้วก็ออกไปเรื่อยๆ
แล้วฮูดมันหยังนะ
ฮูดเม็ดมันตัว
เม็ดมันคือเม็ดอะไร เม็ดมัน
เม็ดผักเสี้ยน
อ๋อ
เออ บัดทีนี้เขากลิ่นหอมเนาะ เม็ดเขาก็หอมเด้ มดนั่นน่ะ มันขน เพาะไว้ตั้งหลายรอบแล้วนี่ ลูดลง ลูดลง จนออกใหม่มาอีกอะ อันนี้ อันรูดใหม่เด้ อันเก่านั่นลูดลง ลูดลงไป หมด ไปกินหมดแล้ว ปลูกเลยเปื่อยไปแล้วทุกคนเลย โลก โลกป่าผักก็ได้ปะ เก็บไอ้บักแข้ง เสร็จแล้ว โห บักแข้งรอบนี้ ที่โอ้โหนี่เพราะอะไร สวรสมันคุม มันสิบ่ตุยซะบ่นี่บัดทีนี้ สวรสคุมแล้วไม่ไหวเด้นี่ มันสิได้ตัดยอดสวรสออกเด้นี่ พี่น่ะ คุมแล้วเขาก็จะหัด มันสิหายใจบ่ออกเด้ เดี๋ยวเอาวันหลังก่อน วันนี้ยังบ่ทันว่าง เก็บมันยังไงแหละบักแข้ง นี่ เอาพวงเดียว เอากิ่งเดียวพอ อย่าเอาหลาย เอาหลายไปแล้วมันจะทิ้ง เสียดายเนาะ กินดิบก็ได้นะทุกคนเด้อ นี่ ลูกสวยๆ ใส่เข้าไป เอาอีกจักพวงบ่ พวงไหนดี เอาพวงก็ไอ้นั่น หน่วยอ่อนๆก่อน ไม่ได้มาเก็บนานแล้วทุกคน มันแก่เนาะ รู้สึกว่าหน่วยมันจะแก่ เลือกเอาอ่อนๆ เดี๋ยวสองเฒ่าสิยำบ่แหลก นี่เยอะ อันนี้อ่อน ถึงไหมล่ะ นี่แหละ เหตุและผลที่จะต้องตัดมันออกนี่ เพราะว่าอะไร มันสูงไปเรื่อย มันเก็บไม่ถึง โน้มลงมาก็หักโปะคือเก่าแหละ นี่
นี่ พวงนี้เด้
ไหน มาก่อน เซ พวงไหน พวงนี้ เอาโน้มลงมาซะนะ เอาไปทางนั้นไป เอาทางนี้ พวงไหน
นั่นแหละ พวงนั้นน่ะบักใหญ่
พวงนี้เหรอ บ่แก่บ่ อ่ะ พอแค่นี้แหละ เอาหลายนักก็จะกินไม่หมดทุกคน เราไม่ได้เน้นแต่ผักเนาะ เนี่ย ผักปลอดสารไม่ได้ฉีดยาก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ลูกสวยอยู่แต่ว่า เพลี้ยแป้งลง <laughs> เพลี้ยแป้งลง พอแค่นี้แหละ นี่ ได้แล้ว บัดทีนี้เราจะพามาดูอะไร มาดูเสาวรส เสาวรส เสาวรสออกหมากแล้ว มาเบิ่ง มาเบิ่ง เด้ จะได้กินแล้วเด้อทุกคน มาแม่ มาแม่ นี่ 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 เห็นไหม เห็นลูกเสาวรสไหม อันนี้คือ อุ้ย สองดึบปุ่นตัวนี้ หนึ่งดึบ สองดึบ เอ้า จับได้ไหมเนี่ย โดนลูกเขาได้ไหม สิบ่เน่าสิบ่นะ
ปานไข่แมงมุม
เออ นี่ เขามี น่าจะมีสองสายพันธุ์เนาะ ความเข้าใจหั้นนะ อันนี้เขาจะออกลายๆ แดงๆ เนาะ แล้วมันจะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งคือลูกเนียนๆ เหลืองๆ ถ้าเป็นลูกน้อยออกมาน่ะ เขาก็จะไม่มีแบบแดงๆ อย่างงี้เด้ เหลืองอ้อยเลยแหละ อยู่ไหนก็บ่ น่าจะเป็นพันธุ์ข้างหลังนั่นแหละ เดี๋ยวรอดูก่อนเนาะ เดี๋ยวมาพามาดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าอันนี้เพิ่งจะออก เพิ่งจะออกพุ่มนี้พุ่มแรก เออ พุ่มนี้พุ่มแรก บัดทีนี้ไป มืดแล้วมั้ง หาดูก่อนเด้อ หาดูอีกก่อนเด้อ เผื่อพุ่มนี้เขาออก พุ่มนี้น่ะออกดอกกว่าใครเพื่อนเลย งามงาม ออกดอกก่อนเขา แต่หมากอยู่สิเดล่ะบัดนี้ เนี่ยเขาออกดอกตรงนี้แหละ ที่แรกๆ โอ้ย ไม่เห็น ขึ้นฮอดมัน 5 นาทีพุ้นน่ะทุกคน สิหวาดไหวบ่ คือสิเยอะไปบ่ สับปะรดเรานี่ จะได้เลาะออกซะบ่ บางเป็นบางต้นบ่ อุ้ย แชะ แชะ ฝนตกหลายก็แชะ โอ้น่ะเห็นไหมอยู่บนยอดมัน5 นาทีพุ่นน่ะ คุ้มไปหมดแล้วหนู ถ้าว่าเขา ออกลูกเก็บได้กินอยู่ดอก เขามีไม้สอยอยู่เนาะ แต่ว่าเขาจะ ตายไหมนะอุ้ยนี่นี่นี่ตาฝั่งนี้ก็มีลูก
สิ
เดี๋ยวเดี๋ยว ดูก่อน แต่มันไม่ใช่ลูกสายพันธุ์นี่แน่เลย อันนี้มันคนละสายพันธุ์เลยนี่ ดอกมันเหมือนกันนี่ นี่นี่นี่เขามีลูกนี่ อันนี้ก็สองลูกติดกัน ว้าแต่พาทางนี้คือดอกแผ่ นี่ เห็นไหมนี่
พันธุ์เดียวกันนะมั้ง
เออพันธุ์เดียวกันเลย อันนี้ก็ได้ พันธุ์ลายๆ โอ้ยออกแล้ว ทุกคนจะได้กินแล้วบัดที่นี่มา ดูอะไรต่อ ดูผักกาด <laughs> ทุกคน บอกแล้วว่าไม่ได้กินดอก อย่าเสี่ยงปลูกต่อหน้าฝนนะไม่ต้องไปปลูก
ดูประกาศแสนงาม
ดู ดูผักกาดปะยา ฝนตก พอฝนตกปุ๊บไม่รู้ว่าแมงหรือ เพลี้ยหรือหนอนลุมมาหมดเลย เรียบร้อย บอกแล้วบอกพ่อบ้านแล้วไม่ต้องปลูกดอก ไม่ได้กินหรอกไอ้ผักหน้าฝนน่ะมันปลูกยาก มันต้องปลูกในโดมในมุ้งกลางมุ้งกลางแสลมให้นู่น
สู้
เออ
สู้เพชรบ่ได้พุ่นน่ะ
สู้เพชรไม่ได้พูนเห็นไหมนุ่นตัดแต่งสาวไห้ดกอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวปยาหลอกไปตรงนี้ก่อน
มาเผ็ด
อุ้ย ดอกสวรสทำไมหลายแท้
ดู ดูบักเพชรเลย
ดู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 บักเพชรดูบักเพชรทุกคน อุ้ยตา หันมาดูทางนี้ก่อน น้ำแช่นี่จะรอดไหมเนี่ยมันเราเนี่ย ก็ต้องออกมา เดี๋ยวค่อยมาเป่งออก
รอด
เดี๋ยวค่อยมาเป่งน้ำออกอุ้ยมีหอยด้วยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง หอยขึ้นโคก แสดงว่าเพิ่นเขาขุดอยู่แถวนี้ได้เนาะ ฝนตกเพิ่นออกมาอุ้ยทุกคน ฝนตกน้ำขังอีกแล้ว ผักพริกปยานะ ดกดกแม่ดูตัดสาวให้เขาแล้วนะเบิ้งเบิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวฟาบพูนะป๊าดโถ คักแท้ แม่บ่สุกเนาะถ้าสุกก็จะเก็บเลยนี่ มันบ่สุก เอออันนี้สุกเก็บอันนี้ก่อนซะนะ <laughs> อันนี้สุกก็เก็บอันนี้ก่อน เก็บพริกอีกก่อน ซุปบักพริก ไม่ใช่ซุปบักเขือ ไว้ ตัดยอดด้วย <laughs> โอ้ยเนาะ ตัดหอนยอด มา
ไปพอแล้วเดี๋ยวเพชรโพดปะ
พอแล้วบอก
พอแล้วพอแล้ว
พ่อบ้านบอกพอแล้วยานเพชร โอ้สะอ่อนอันนี้ สะอ่อนสะวรสทุกคนดู เก็บยอดไปกินก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้าเดี๋ยวปยาขออนุญาต เก็บยอดสวรสก่อนเนาะ แค่นี้แหละจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายไปเด้อเอาสักยอดก่อนเนาะ